คำเตือน คลิปนี้สื่อถึงการทดลองจากพลุและประทัดอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่รุนแรงไปบ้างแต่ทุกคนก็สามารถดูได้นะเด็กที่มีอายุน้อยกว่า 12 ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่เดี๋ยวไปชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่เดอะกายด้วยนะครับ Let's go โอเคครับผมก็ขอสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่กาย Channel หรือ The Guy นั่นเองนะฮะได้ยินเสียงไหมครับมันมีคนจุดประทัดอยู่ฝั่งนู้นเห็นไหม วันนี้พี่ก็เลยคิดว่าวันนี้พี่กายจะลอง เอาเจ้าประทัด2เด้งเฮ้ยไม่ใช่สิ ดราก้อนหน้าเขียวนะฮะ3เด้งแล้วก็เจ้าแสบคูณ5นะฮะไอ้นั่นน่าจะเป็น4เด้งนะครับมันแสบคูณ5นะ เอามารวมกันแล้วเราก็จะจุดนะฮะจะดูซิว่า จะมีประทัดอะไรบ้างนะฮะที่พี่จะมารวมโอเค หากเราพร้อมแล้วเราไปเริ่มทดลองกันเลยครับผมไปชมกันเลยโอเคครับผม2เด้งกับ3เด้งที่พี่พูดถึงก็คือนี่เลยครับผมนี่เจ้าประทัดดราก้อนหน้าเขียวนั่นเองนะฮะอยู่ข้างในมันมีอยู่ นี่เลย5นัดนะฮะเราก็จะเรียงเลยครับผม เรียงเลยครับเพื่อทำการจุดนะฮะ จับตาดูให้ดีนะฮะนี่คือ3เด้งนะฮะ3เด้งดราก้อนหน้าเขียวนะฮะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะ อันที่2ก็คือนี่เลยครับผม แสบคูณ5นะฮะคือ3เด้งเหมือนกันแต่แท่งยาวมากนะน่าจะเป็น4เด้งนะตัวเนี้ย อันนี้น่าจะเป็น4เด้งนะครับ พอเราเรียงได้เสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะโอ้สุดยอดไปเลยทุกคน โอ้มันจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนนะหน้าตามันออกมาแบบนี้นะแต่เวลาจุดมันจะเป็นยังไงนะฮะโอเคไม่รอช้าเราก็จะใช้น้ำมันลอนสันนะฮะ เทลงไปเลยตรงกลางนะฮะเพื่อทำการจุดนะครับหลังจากนั้นเราก็จะถอยออกมาครับ ถอยออกมาถอยออกมานะฮะแล้วเราก็จะตั้งกล้องประมาณนี้นะ หลังจากนั้นเราก็จะจุดเลยครับผม เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ถอยอีกหน่อยก็ได้ถอยอีกหน่อยก็ได้เดี๋ยวมันกระเด็น โอเค ติดแล้ว จับได้ตัว โอ้โห หายวับไปกับตาแล้วครับโอเค ไปดูเศษซากครับ โอ้โหดูเศษซากของมันไม่มีเลยนะ คือแตกเกลี้ยงเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปชมใน slow motion แล้วค่อยกลับมาหาพี่กายนะครับ ติดแล้ว จับได้ตัว โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับ เมื่อกี้มันกระเด็นโดนหัวพี่นัดหนึ่งนะโคตรเจ็บเลยเมื่อกี้กระเด็นไปหลังกล้องเมื่อกี้ โอ้ย ขนาดไม่เยอะนะ5เด้งก็ประมาณ3หรือ4แท่งอ่ะ แล้วก็3เด้งก็ประมาณ5แท่งอ่ะนะ โอ้โห ขนาดนี้ยังกระเด้งมาหาพี่ได้อะพี่หลบแทบไม่ทันเลยเมื่อกี้โดนเข้าตรงเนี้ย1นัดนะ เป็นยังไงครับผม ภาพ slow motion เมื่อกี้เอาเรื่องอยู่นะ <laughs> โอเคครับผม พี่ โอเคไม่เป็นไร แต่ค่อยไปทายานะ <laughs> โอเคจบคลิปนี้แล้ว ใครที่ดูอยู่นะฮะ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ จบคลิปนี้แล้วพี่กายก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะฮะ พี่จะลงคลิป 2 วันลงทีหนึ่งนะฮะ 2 วันลงที 2 วันลงทีนะฮะ ขอบคุณที่ยังติดตามกันเสมอมานะครับ ขอบคุณน้องๆมาก จบคลิปนี้แล้วพี่กายก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ